สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้บ้านสวนเกษตรแสนสุข สิมาเบิ่งกบครับ อันนี้คือบ่อกบของผมครับ เลี้ยงกบไว้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งกบ กบตัวนี้ผมเลี้ยงไว้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ ประมาณเดือนครึ่ง ก็เลยจะมาเบิ่งเป็นจั่งใด มันตัวใหญ่บ่ มันได้ผลบ่นะครับพี่น้อง ก็เลยจะมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ผู้ใดสิชื่นชอบ หรือคิดอยากเลี้ยงกบ คือผม เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน สำหรับผู้ที่คิดอยากจะเลี้ยงกบอยู่ในบ่อซีเมนต์คือผมนี่ ผมเคยเฮ็ดคลิปไว้ก่อนหน้านี้ ตอนผมเลี้ยงใหม่ๆ พี่น้องย้อนไปเบิ่งก็ได้ครับ ตอนนี้ประมาณเดือนครึ่งแล้ว ก็เลยสิมา สำหรับมาอัปเดตเนาะครับพี่น้องเนาะ สำหรับมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด เดือนครึ่ง กบเดือนครึ่ง อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ผมเลี้ยงอาหารเม็ด อาหารสำเร็จ บ่มีอาหารเสริมหยัง บ่มีหนอน บ่มีหยัง บ่มีไส้เดือนหยังให้กิน ผมเลี้ยงด้วยอาหารเม็ด อาหารสำเร็จเลยครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่ามันตัวใหญ่ส่ำใด นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ ผมจะให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนนี่แหละ คือบ่อซีเมนต์ บ่อปูนของผมนี่ เป็นลักษณะนี้แหละ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวผมจะสิเข้าไปถ่ายเบิ่งข้างใน ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ผมก็ใส่ผ้าสแลนสีเขียวมุงไว้ครับ กันมันร้อน ส่วนที่มีต้นหญ้าขึ้นนะครับ ต้นหญ้าขึ้นนั่นคือส่วนดินนะครับเด้อ ตอนนั้นผมจะเฮ็ดเป็นส่วนของดิน ให้เพิ่นขึ้นไปเล่นดินนำนะครับ ให้มีดินนำ แต่ว่าส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนมีน้ำ ผมก็มีน้ำ น้ำบ่หลายหรอกครับ น้ำไปประมาณ 10 เซนนี่แหละ ผมใส่ไว้ พอให้เพิ่นได้ลอยเล่นน้ำแหน่ ขึ้นโคกน้ำนั่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งข้างใน เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับข้างในว่ามันตัวใหญ่ปานใดครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ข้างในเลยนะครับพี่น้อง พี่ดิน เดี๋ยวจะมาเบิ่งโตกันก่อนครับ <laughs> หาเบิ่งโตก่อน มันอยู่ไสบุบัดทีนี้ มันต้องเปิดเบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ มันอาจจะซ่อนอยู่ นั่นครับ โอ้ โอ้ พู้น เต้นขึ้นไปถึงโคกพู้นครับ พู้น เต้นไปถึงโคกพู้นครับ พู้น เพิ่นจะมักซ่อนอยู่จั่งซี้แหละครับ เพิ่นจะมักซ่อนอยู่ เบิ่งตัวนี้เป็นจั่งใดนอนี่เนาะ อันนี้ครับ นี่ นี่แหละก็กำลังเต้นไปนี่ อุ๊บ อ่ะ เนี่ยผมจับให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ อันนี้คือเดือนครึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่กบเดือนครึ่ง กบเดือนครึ่งนะครับ ตัวก็จะออกสีดำๆ บ่ทันเหลือง ตัวบ่ทันเหลืองครับ พู้นส่วนหนึ่งก็ขึ้นไปอยู่พุ้น เดี๋ยวเอาตัวนี้ผมปิดลงก่อน ส่วนมากก็จะหลบอยู่นำนี่แหละครับ ก็จะหลบอยู่นำกระเบื้อง เราจะหากระเบื้อง แตกกระเบื้องหยังนี่แหละ มาไว้เพิ่นหลบ ตัวนี้ก็มีประโยชน์เด้อครับเด้อ หนึ่งก็หลบแดดนำ บ่ฮ้อนหลาย สองก็คือหลบพวกนก พวกนกนั่นแหละครับ พวกนกสิมาสวบกิน กินปลา กินเขียด กินกบนี่แหละ พุ้นครับ พุ้น อยู่ทางในพุ้น เต้นโยะโยะโยะอยู่ทางในพุ้น บ้าโต เบิ่งเข้าไปเบิ่งทางในอีกก่อน ก็อยากตื่นคนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากตื่นคนแหน่ เดี๋ยวผมสิยกขึ้นให้เบิ่ง พู้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พู้น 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 <laughs> พู้น ซ่อนอยู่พู้นพี่น้อง เห็นบ่ พู้น พู้น โตบักใหญ่เลย พู้นละ เห็นบ่ครับ เพิ่นก็จะไปหลบอยู่ซั่นล่ะ อันนี้ขึ้นบกนะ ขึ้นโคก เขาเอิ้นว่าขึ้นโคก แล้วลงน้ำแล้วก็ขึ้นโคกอยู่นี่ล่ะ อันนี้กระเบื้อง กันแดด กันนกนำ อันนี้ต้นไม้ ต้นไม้น้ำเฮานี่แหละ ก็มาปลูกไว้ ก็หดน้ำไว้นำ เพื่อบ่ให้มันตาย เดี๋ยวไปเบิ่งอีกก่อน เปิดเบิ่งตัวนี้มีบ่นี่ครับ พุ้นนะพี่น้อง พุ้น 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 พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้น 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 ครับ เนี่ย เห็นบ่ ที่ก็ลงน้ำเบิดละพุ้น เปิดเบิ่งตัวนี้ก่อน เป็นจั่งใด พุ้นน่ะ เต็มหนึ่งพุ้น พุ้น เห็นบ่ครับพี่น้อง เบิ่งโตมัน <laughs> อันนี้เดือนครึ่งนะพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ โตก็ประมาณนี้ เดือนครึ่ง แต่ถือว่าจับขายได้แล้วครับนี่ เดือนครึ่งนี่จับขายได้แล้ว ถ้าผู้มักโตบ่ใหญ่ปานใดครับ ถ้าผู้มักโตใหญ่ก็เลี้ยงต่อไปอีกประมาณสัก 2 เดือน ถ้าใหญ่หลายก็เป็นตาย้านเนาะ ส่วนหนึ่งก็แล่นลงน้ำหมดแล้วครับ ลงน้ำหมดแล้ว พุ้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง พุ้น เต็มหนึ่งพุ้น นี่แหละครับ น้ำก็บ่หลาย เห็นบ่ เพิ่นก็สิส่ำพอได้ลงเล่นนะครับพี่น้อง ส่ำพอได้ลงเล่น บ่ถือว่าหลาย บ่ให้หลาย แต่ว่าก็บ่ให้ขาดน้ำ นี่ครับ นี่ ตัวนี้กำลังเหลือง ตัวนี้กำลังเหลือง ครับ โตดโปดนี่บ่ ง้อยโตดโปดอยู่เทิงพุ้น <laughs> เบิ่งเปิดเบิ่งตัวนี้ก็มีบ่ พุ้นนะ ครับ อยู่ในพุ้นล่ะ อันนี้ถือว่าขายได้เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าขายได้แล้ว แต่ว่าผมก็ยังบ่ทันจับขายหรอก เลี้ยงไปอีกซะก่อน พอแล้วบัดทีนี้ ลงมากวนบัดทีนี้ ปล่อยเพิ่นอยู่ซะบัดทีนี้ ครับ เป็นจั่งใดครับพี่น้อง กบของบ้านสวนเกษตรแสนสุข ผมพาให้เบิ่ง <laughs> ตัวงามบ่ครับ ตัวงามบ่ครับ อ้าว ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงก็ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ เลี้ยงแบบผมนี่ แบบง่ายๆครับ เฮ็ดบ่อซีเมนต์แบบเนี้ย บ่อปูน ก็แล้วแต่พี่น้องมีพื้นที่ มีดินนำ มีน้ำนำ บ่ต้องหลายครับ แค่ 45 วันนี่ ผมตีไป 45 วัน เดือนครึ่ง ก็สามารถจับขายได้แล้วครับ โตก็ตามที่ผมให้เบิ่งนะพี่น้อง ก็พอสมควร ไผมักตัวน้อยก็ส่ำนี้ขายได้แล้ว ถ้าไผอยากมักตัวใหญ่ก็เลี้ยงไปอีก ครับ วันนี้ฝากต้อนพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ